เจ็ดคืนสยอง เจ็ดเรื่องหลอนกับภาพยนตร์อาบัติ สหมงคลฟิล์มชวนคุณหลอนกับเจ็ดที่สุดเรื่องเล่าสุดสยองจากรายการวิทยุเดอะช็อค
หลังจากที่เราพักกันไปนะฮะตอนนี้เรากลับมาเข้าสู่บรรยากาศของความตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญนะฮะคืนนี้ผมเองเริ่มต้นด้วยเรื่องของน้องตูนก็แล้วกันนะครับเอ่อขอโทษนะน้องน้องคุณนะฮะตัวตัวสะกดเป็นคอควายสระอุนอหนูน้องคุณนะครับน้องคุณบอกว่ามีประสบการณ์หนึ่งฮะน้องส่งข้อความมาทาง เอส เอ็ม เอส ด้วยที่ สี่หกแปดเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับบอกว่ามีประสบการณ์หนึ่งที่น้องบอกว่าเจอด้วยตัวเองฮะเรื่องราวเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณสักสิบปีที่ผ่านมาเราจะกลับมาติดตามเรื่องนี้กันนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่เรื่องที่บอกว่าเป็นเสียงลานวัดนะสวัสดีครับน้องคุณครับ
สวัสดีครับพี่ปองครับ
นะน้องคุณเป็นคนที่ส่งข้อความมานะ
ครับใช่ครับ
นะฮะแล้วก็บอกว่ามีเรื่องหนึ่งที่บอกว่ามันน่ากลัวมากๆแล้วก็ความยาวประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด นาทีเองแต่บอกว่าน่ากลัวเลยแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ที่น้องเจอด้วยตัวเองด้วยถูกต้องไหมครับ
เจอกับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับพี่
มีคุณแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่ง เมื่อสิบปีที่แล้วก็เท่ากับว่าตอนนั้นย้อนกลับไปยังเด็กอยู่เลยนะ
ครับ ตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดอะครับพี่ตอนนั้นก็ประมาณสิบเอ็ดขวบครับ
ใช่ สิบขวบสิบเอ็ดขวบเองอะแต่จำเหตุการณ์นั้นได้ดีเหรอไงครับ
ครับ ดีครับไอ้เพื่อนคนที่เจอด้วยกันตอนนี้มันยังบวชอยู่เลยครับพี่
ยังบวชอยู่เลยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
อ้าวถ้างั้นย้อนกลับไปเล่าให้พี่และแฟนรายการฟังหน่อยว่าน้องคุณเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยไปเจออะไรมาที่วัดหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับผมขอเท้าความก่อนนะครับพี่
อือฮึ
คือผมเป็นเด็กบ้านนอกของอำเภอหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อืม ครับ
ในเมื่อสมัยประมาณสิบกว่าปีก่อนเนี่ยเด็กๆอย่างพวกผมเนี่ยครับ
อืม
ก็จะไปชอบไปคลุกคลีกับวัดกับพระเนี่ยครับคือเป็นเด็กวัด
ครับ
อยากจะบวชกัน
อืม
พอผมอายุได้ประมาณสิบเอ็ดปีนะครับพี่
อือฮึ
ผมก็มีโอกาสได้บวชกับเพื่อนคนหนึ่ง ในช่วงแรกๆเนี่ยทุกอย่างมันก็เป็นปกติเลยนะครับพี่
อืม
แต่หลังจากบวชได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับพี่ป๋อง
ครับ
ทุกๆคืนหลังหลังทำวัดเย็นเสร็จอะครับประมาณเที่ยงคืนกว่าหรือเตียนตีหนึ่ง
อืม
มันจะมีเสียงแปลกๆลอยตามลมมาครับ
อืม
เสียงมันจะดังประมาณแซด แซด
อืม
แซด พี่ป๋องลองจินตนาการถึงคนเอาไม้กวาดทางมะพร้าวแข็งๆนะพี่
ครับ อืมอืม
ไปกวาดกับพื้นซีเมนต์นะครับ
อืมอืม
เออตอนนั้นพวกผมก็ไม่ได้สนใจกันนะครับเพราะว่าอาจคิดว่าเออใครกำลังกวาดพื้นไกลๆก็ได้เพราะมันเป็นบ้านนอกไงพี่
ครับ อืมอืม ครับ
ก็นอนกันต่อ มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคืนนะครับคืนนึงจะได้ยินประมาณสองสามรอบเนี่ยแหละครับ
อืม ครับ
แต่พอมาวันหนึ่งหลังทำวัดเย็นเสร็จนะครับพวกผมก็นอนกันปกติเนี่ยแหละ สักเที่ยงคืนกว่าๆไอ้เพื่อนผมเนี่ยมันก็ปลุกผมบอกว่าเฮ้ยมึงอะไปส่งกูเข้าห้องน้ำหน่อย
อืม
ผมเขาบอกก่อนนะครับพี่ว่าตอนเนี้ยพี่ลองจินตนาการตามผมนะครับ
ครับ
พวกเราอยู่ในกุฏิ
อืม
หน้ากุฏิจะเป็นลานวัด
อือฮึ
เลยลานวัดไปมันจะเป็นศาลานะพี่
อืม
ศาลานี่มันจะมีหน้าต่างอยู่หลายๆบานซึ่งทุกบานมันเปิดอยู่
ครับ อืม
ห้องน้ำจะอยู่หลังของศาลานี้
อืม
คือผมต้องเดินผ่านผ่านลานวัด
อืม
แล้วก็ไปเพื่อไปเข้าห้องน้ำพี่ ผมก็เดินไปส่งมันเข้าห้องน้ำพอมันเข้าห้องน้ำปิดประตูปุ๊บอะพี่มันก็มีเสียงเสียงดังมาใกล้มากเลยอะครับ
อืม ครับ
เสียงเหมือนเดิมเลยพี่คือ
อืม
แซด แซด
อืม
แซด ตอนนั้นผมผมกลัวมากๆเลยอะครับ
ครับ
เพราะผมอยู่ข้างนอกคนเดียวไงพี่
อืม
พอมันเข้าห้องน้ำเสร็จมันออกมาผมก็ถามมันเลยว่าเฮ้ย มึงได้ยินเหมือนกูไหม
อืม
มันก็บอกว่าเออกูได้ยินเสียงมาจากลานวัด
ครับ อืม
พอเท่านั้นแหละครับพี่ไอ้เพื่อนผมเนี่ยมันก็ปีนมันก็ปีนหน้าต่างศาลาการเปลี่ยนนะพี่ที่มันเปิดไว้เนี่ย
อืม
มันสามารถมองทะลุไปถึงลานวัดได้อะครับพี่
อืม
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องปีนตามขึ้นมาตามมันขึ้นไปนะครับพี่
อืม
พอตามขึ้นมันไปปุ๊บ เสียงมันก็ดังขึ้นอีกอะพี่แต่คราวนี้เสียงดังใกล้มากเลย
อืม ครับ
คือแซด แซด
อืม
แซดไงพี่ สิ่งที่พวกผมเห็นชัดๆเลยพี่คือ
อืม
คุณลุงคนหนึ่งครับ
ครับ
ยืนอยู่กลางลานวัดแกผอม
อืม อืม
แกสูงมากเลยพี่
ครับ
แกยืนอ้าขาครับ
อืม
แล้วแกเอามือสองข้างของแก
อืม
แตะหัวเข่าไว้นะพี่ลองจินตนาการดูนะครับ
อื อ ๆ ๆๆๆ
แล้ว ก้ม
อืม
เอาผมที่ติดหัวแกพี่
อืม
กวาดลานวัดอยู่ครับทั้งแซ
เฮ้ย
ดแซด
จริงเหรอ?
แซดแซดเท่านั้นเลยพี่ผมรู้ตัวอีกทีตอนเช้าเลยครับ
อืม เออ อุ๊ย ขนลุก อืม
มันอาจไม่ค่อยน่ากลัวนะพี่
เฮ้ย เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ พี่ พี่ พี่บอกนิดหนึ่งเลยครับว่า ระหว่างที่เรากำลังอธิบายลักษณะของคุณลุงท่านนั้นเนี่ย พี่ขนลุกว่ะ จริง ๆ คุณ คือเป็น เป็น เป็นคุณลุงร่างกายผอม
ครับ
สูง คำว่าสูงนี่คือสูงประมาณไหนครับ จากตอนนั้นที่เราเป็นเด็กเนี่ย
ผมผมเห็นเกือบประมาณขาขาข้างบนเขาอะครับครึ่งศาลาศาลาการเปลี่ยนมันหน้าต่างมันเกือบสามเมตรนะพี่
โอ้โฮ โอ้โฮ เดี๋ยวก่อนนะ แสแสดงว่าไม่
ผม
ไม่ปกติแล้ว ถ้างั้นลักษณะนี้ คือถ้าพูดอย่างงี้ ท แสดงว่าลักษณะเป็นเหมือนเปรตเลยนะ
ผมก็ว่าประมาณนั้นแหละครับ
อา อะฮะ เป็นคุณลุงรูปร่างสูง สูงมากผอม
ผอม
แล้วก็
ครับ
เอ่อ เอ่อ โทษนะครับ คือยืนแล้วขากางถูกไหม
ครับ
เอามือจับตรงเข่า
หัวเข่าครับแล้วก็
แล้วก็ก้มลง แล้วก็เอาผมที่ยาวเนี่ยกวาดลานวัดกวาดพื้นอื้อฮือ
ก้ม ครับ กวาดลานวัดอยู่เสียงดังแซด แซดแซดไงพี่
โอ้โฮ เออ
ก็แค่เนี้ยครับ
แล้วยังไงฮะจากนั้นเนี่ยพอเด็กๆตอนนั้นที่อยู่เอ่อตอนนั้นเด็กๆทั้งหมดบวชกันถูกไหมฮะ
มีอยู่สองคนครับตอนนั้น
เออ ยังไงต่อคือหมายถึงว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอเห็นภาพนี้ทุกคนตกใจล่ะและยังไงฮะกลับเข้ากุฏิหรือไป
ครับ ไม่ไม่ได้กลับเข้ากุฏิพี่รู้ตัวอีกทีก็สิบเอ็ดโมงอีกวันนึงแล้วครับ
ไปไหนต่อฮะ สิบเอ็ดโมงอีกวันหนึ่งแล้วไปไปฟื้นตรงไหน
ฟื้นตรงนั้นเลยครับเขาบอกว่ามีครับมีคุณลุงเป็นมัคคทายกอะครับไปเจอแล้วก็บอกว่าพวกผมไปหลับกันหน้าห้องน้ำเนี่ยครับ
ตรงนั้นเลยเหรอ เออ เหรอ
ครับ
คือคือตื่นออกมาก็คือมันน็อกไปตอนไหนก็ไม่รู้ล่ะ
ครับจำไม่ได้ครับ
แล้วตื่นเอา ตื่นมาอีกทีก็ก็สิบเอ็ดโมงเช้า
ครับ
พอตื่นมาตอนนั้นมันตกใจไหมฮะ
ตกใจครับเล่าให้ใครก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นไปเล่ายังไงเนี่ยลอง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 เอ่อลองลองนึกภาพตามตอนนั้นใช่ไหมสมมติพี่เป็นผู้ใหญ่ตอนนั้นเรามาเล่ายังไง
ครับ ตอนนั้นผมก็บอกว่าเออตอนนั้นผมเป็นเด็กนะครับนะผมก็
อืม
โวยวายว่า
ครับ
ผมโดนผีหลอกเนี่ยครับ
เออเออ
ผีกวาดลานวัด
เออ
ผมก็บอกคุณใหญ่ผู้ใหญ่อย่างงี้
ครับ เออ
ก็บอกว่าเออ ไอ้น้อยเอ็งเพ้อเจ้อเนี่ยเอ็ง
เด็กอืม
หลอกตัวเองเนี่ยครับประมาณ
ครับครับเออก็ด้วยความที่เราเป็นเด็กด้วยอายุแค่แค่สิบขวบสิบเอ็ดขวบเอง
ใช่ครับ
เขาก็ตีความว่าเด็กก็คงก็เด็กอ่ะคงไม่ได้เห็นอะไรจริงคงนึกไปเองอะไรแบบเนี้ยแต่ยืนยันว่าคุณกับเพื่อนเห็นจริง
ครับ ครับทุกวันนี้มันยังบวชอยู่อยู่วัดเนี่ยครับ
ๆเหรอฮะ
ครับ
แสดงว่าสิ่งที่เห็นเราตีความว่าน่าจะเป็นเปรตถูกไหมครับ
น่าจะครับพี่
คงจะมาเหมือนกับมามาขอส่วนบุญแล้วก็มาทำบุญกับวัด ด้วยการกวาดลานวัด
ครับ
นะหลังจากนั้นฮะพอโตขึ้นมามีมีการไปถามหาข้อมูลไหมว่าตอนนั้นที่ผมเจอเนี่ยเห็นเป็นคุณลุงคนหนึ่งเอาผมลงมาเนี่ยกวาดลานวัดอะไรแบบเนี้ยคิดว่าเป็นใครยังไงพอไปมีการไปถามต่อบ้างไหมครับ
ผมก็ถาม
อืม
เอ่อหลวงพี่หลวงพ่อนะครับ
ครับ อืม
เขาก็บอกว่ามัน มันจะไม่เห็นกันบ่อยอะครับนานๆจะเห็นกันทีอะครับ
เนาะ อ๋ออ๋ออ๋อ
คือเขาบอกว่า มันเป็นคนโบราณเนี่ยเขามาขโมยของวัดเนี่ยครับเขามาตักทรายวัดไปเนี่ยครับเขาก็เลยต้องมาทำอย่างนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะพี่
ครับ อ๋อ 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 อ๋ออ๋อก็เลยต้องมาชดใช้กรรม
ครับ
ด้วยการมากวาดลานวัด
ครับ
เหมือนกับเป็นการชดใช้สิ่งที่ทำไม่ดีมาตอนที่มีชีวิตอยู่ถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับพี่
โอ้โห เออนี่เด็กเล่านะเออนี่เด็กอายุยี่สิบเอ็ดเองนะเฮ้ยเล่ารู้เรื่องนะแล้วก็เล่าเก่งนะมันน่าจะเป็นเรื่องที่เขาเจอมาจริงๆว่าฟังมันก็เลยถ่ายทอดออกมาได้เป๊ะทุกกระเบียดนิ้วเลยอ่ะตอนแรกพี่ป๋องนึกว่าอะไรรู้ป่ะเห็นเป็นภาพคุณลุงกวาดลานวัด แต่เป็นคุณลุงที่ตายไปแล้วนะไม่คิดว่าจะเป็นลักษณะแบบเป็นเปรตโอ้โหรูปร่างสูงผอมผู้ชายก้มลงมองลอดใต้หว่างขาเราผมตีลงมากวาดพื้นเลยแบบเนี้ยเออเออนะนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับคุณ
อาจจะไม่น่ากลัวนะครับพี่ขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับคุณแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ
ครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ป๋องครับ
สวัสดีครับ
จะดิ้นรนให้หลุดพ้น หรือจะท้าทายความผิดบาป อาบัติ สิบห้า ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์